โอเคผมก็ยินดีต้อนรับช่องของเอ็มลาบแอคทูนด้วยนะผมก็วันนี้ก็ขี้เกียจทำคลิปเกมละก็ขี้เกียจไม่อยากมีคลิปลงเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้มาขอรีวิวชุดอุปกรณ์ตกเบ็ดของผมสักนิดหนึ่งละกันนะครับผม นะ อันนี้คือชุดอุปกรณ์ตกเบ็ดของผมทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ มาเป็นทั้งรอนนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ชิ้นกันดีกว่าครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกดีกว่าครับผม นี่ผมเป็นชิ้นแรกเลยนะครับผมที่เป็น เขาเรียกที่ใส่ปลานะถ้าเกิดว่าเราไปตกไม้ออกไม้แบบนี้ครับ นี่ครับเป็นที่ตกปลาเอ้ยที่เก็บปลานะผม ก็เดี๋ยวผมเปิดเอาไม้ดูนะครับผม วิธีการเปิดก็นี่เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผม นี่ครับด้านในก็จะเป็นที่ใส่นะครับอันนี้ก็เป็นฝาปิดนะครับผม นะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยครับเราก็ทำการปิดนะครับทุกคนนี้ นะครับเราก็ทำการปิดนะครับผม มันแข็งหน่อยนะครับทุกคน นะครับเราก็ทำการปิดเลยครับผม เราไปดูอย่างต่อไปเลยดีกว่าครับผมทุกคน อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกสายนะครับเป็นสายเขาเรียก สาย N หรือว่าสาย พี อี นะครับทุกคน นะ ต่อไปเป็นพวกของ gripper หรือว่าเป็นครีมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมนะครับผมนี่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นครีมนะครับ นะเป็นทีมที่ไว้สำหรับการปลดปลานะครับทุกคนเนี่ย นะไปดูตอนไปครับ อันต่อไปนะครับก็คือคลิปเปอร์ gripper นะผม เป็นตัวไว้หนีบปลาปลานะผมนี่ตัวที่ไว้หนีบปลาปลานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปดีกว่าครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับเป็นสายหน้านะผม หนึ่งร้อยปอนด์นะครับสามสิบปอนด์นะครับอันนี้นะสายหน้า อย่างต่อไปนะครับก็คือนี่เลยครับผมเป็น เหยื่อตกหมึกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป นะครับผม เป็นเหยื่อตกปลาหมึกนะสำหรับอันนี้นะครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นเหยื่อตกปลาหมึกนะทุกคน ก็จะมีเหยื่อของ ตกปลาช่อนปลาพวกปลาเลอะไรก็มีนะครับ นะครับตกพวกปลาชะโดนะครับตัวพวกนี้นะ เนี่ยครับเด็กตกปลาของแอร์ไลน์นะครับทุกคน นะครับอันนี้ก็เป็นพวก ปลายางนะครับทุกคนนะ ก็มีเยอะนะครับ ก็อยู่พี่ตอนนี้พี่เขาใช้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน อันอย่างต่อไปนะครับก็คือเจ้าแว่นดำน้ำเลยนะเมีย ตัวนี้เป็นแว่นดำน้ำของผมนะครับที่ผมซื้อมานะ นี่ครับก็จะเป็นแว่นดำน้ำนะครับทุกคน เผื่อเดินลงน้ำนะครับได้ยิงได้อะไรได้นะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปต่อเลยเดี๋ยวครับทุกคน นะ นี่ครับก็จะเป็นตัวไฟนะครับผมเป็นไฟที่ไว้สำหรับตอนกลางคืนนะครับเอาไว้ล่อหมึกล่อปลาได้นะสำหรับไฟตัวนี้นะผมผมจำไม่ได้นะเป็นไฟ กี่โวลต์นะครับแต่ว่าใช้หม้อเบ็ดรุ่นนี้ในการทำหรือว่าเปิดไฟนะครับทุกคนนะนี่รุ่นนี้ ก็อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของคันเบ็ดนะครับทุกคน ก็นี่คือคันเบ็ดนะที่ผมใช้อยู่นะทุกคน นะครับสี่คันนี้ครับก็จะเป็นคันตกกุ้งนะทุกคนนี่ สี่คันนี้ครับก็จะเป็นคันตกกุ้งนะส่วนนี้ก็จะเป็นคันตกหมึกตกปลานะครับทุกคนก็สวิงนะครับ อันนี้เป็นสวิงเล็กนะครับทุกคนก็สามารถยืดยาวได้นะครับนี่ มันสามารถยืดยาวได้นะครับ ก็เนี่ยครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผม อย่างต่อไปครับเป็นเหยื่อของการตก ปลากดนะครับไอ้นี่เป็นเหยื่อเหม็นนะครับผม นะครับสั่งมาได้นะครับเหยื่อหมักลุงโอนะครับผมสูตรเข้มข้นทั้งเหม็นนะเป็นสูตรปลากดนะครับทุกคน นะครับอย่างต่อไปนะครับก็อันนี้เลยนะครับผมเป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นเหยื่อนะผม เนี่ยครับมันเป็นเหยื่อของการตกปลาได้เหมือนกันนะเป็นที่เป็นรำนะครับทุกคน นี่นะ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูที่อย่างดีวันดีว่าทุกคน อันนี้นะครับเป็น เหยื่อนะที่ผมสั่งมาผิดนะเป็นเหยื่อตกปลา ปลาเก๋านะแต่ว่าผมสั่งไซส์ผิดมานะครับ จริงๆผมต้องสั่งไซส์เล็กกว่านี้ครับแต่ว่าผมสั่งผิดมานะครับ นะมันมีหมดสี่ตัวผมให้เพื่อนไปสองตัวนะครับเอาไปตกปลาเลนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้ากรุบตัวนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นกรุบที่ใส่เหยื่อใส่ของออกไปเวลาออกหมายนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับผม สองตัวนี้ผมจะเอาไปพร้อมกันนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะผมจะไปออกไปพร้อมกันนะแปลว่าเป็นตัวที่ใส่เหยื่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อตกปลาช่อนกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าผมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับไม่ต้องดูแล้วนะครับไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ผมจำไม่ได้ผมตั้งไว้ไหนครับแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปหานะครับทุกคน นะ นี่ครับก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เหยื่อของผมเท่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนนะอ้อ อีกชิ้นหนึ่งครับไอ้นี่ก็คือออกซิเจนนะครับผม อันนี้เป็นออกซิเจนนะครับจะนะนี่เป็นออกซิเจนนะครับ นี่นะ โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เกิดว่าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็ม Lab เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ เอ็ม Lab เอ็กซ์ ทู